ทุกคนวันนี้วันหยุดเรามีเวลาเรามาทำแกงส้มกันดีกว่า เราได้หัวปลาแซลมอนมา ล้างให้สะอาดสับให้เป็นชิ้น เตรียมเครื่องแกงตั้งไฟไว้ แล้วมาเช็คหน่อไม้กัน ดูความเค็มนิดนึง ล้างก่อนนะทุกคน แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำแกงที่กำลังเดือด แล้วก็ใส่หัวปลาลงไป รอให้เดือดอีกรอบนะทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึง เพิ่มมะนาวนิดนึง แล้วเราก็มาเตรียมไข่เจียวกัน ไข่เจียวสี่ฟองเลยทุกคน อืม เชฟกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียว ดี เป็นไง อีกเมนูหนึ่ง ผัดบวบกับไข่ หั่นบวบก่อน แล้วก็เอามาผัดให้สุกนะทุกคน ปรุงรสด้วยซอสหอย แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ยัมมี่มาแล้ว หน้าตาดีไหมทุกคน รสชาติเว้นไว้ก่อน นี่ อร่อยเด็ด